สวัสดีครับนพพร ชาแนล มาแล้วครับ กรีดเลือดออกกับมิตรสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่อยต้อยอ่อยต้อยครับพี่น้องครับ กราบสวัสดีครับ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับหนุ่มโจยมนินทร์ FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิงรัตนาพรครับ FC แฟนคลับของศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในวงสาวน้อยลำเพลินโชว์สุภสุคนครับ มื้อนี้เป็นวันที่นะครับ 15 กันยายน 2567 ครับผม เป็นวันอาทิตย์นะครับ เป็นวันหยุดของใครหลายๆคนล่ะ แต่บางคนก็ยังเฮ็ดงานคือเก่าเนาะครับเนาะ อ้าว ตามหัวข้อครับ มื้อนี้นพชาแนลเอานะครับ หลักการบริหารงานของวงสาวน้อยลำเพลินโชว์มาเว้าวิเคราะห์สู่ FC แฟนคลับฟังครับ บางคนอาจจะรู้แล้ว บางคนอาจจะยังไม่รู้ครับ หลักการบริหารงานของวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ แตกต่างกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างสิ้นเชิงครับพี่น้อง FC แฟนคลับครับ หลักการบริหารงานของสองวงนี้มีความแตกต่างกันครับ แตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวจะพาไปทำความ รู้จักหรือทำความเข้าใจครับ ล่าสุดครับนพชาแนลได้ไปฟังคลิปของเฮียหน่อยหมอลำไอดอลนะครับ เพิ่นได้ ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับแนวคิดหลักการบริหารที่จะมาร่วมมือกับทางบอสโจยมนินทร์ซึ่งเป็นผู้บริหารวงของหมอลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่แล้ว แต่เฮียหน่อยก็เป็นผู้บริหารวงหมอลำอีสานนครศิลป์บัดนี้เพิ่นก็เลยมาร่วมกัน จับมือกันทำหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ถือว่าลงทุนร่วมกันนะครับ แต่ว่าหลักการบริหารงาน ของเฮียหน่อยกับบอสโจ ในวงสาวน้อยลำเพลินโชว์แตกต่างกับวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิ้นเชิง หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทางบอสโจ ทางแม่สุภาพ ทางป๋าอำนาจ กะยังต้องเวลาออกการแสดงออกการแสดงก็ต้องไป ดูไปบริหารไปควบคุมกำกับดูแลด้วยตัวเอง และเป็นศิลปิน ขึ้นไปโชว์ตัวด้วยตนเอง แต่ สองสาวน้อยลำเพลินโชว์ บ่ได้เป็นแบบนั้นเลยครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์มีผู้บริหารก็คือเฮียหน่อยบอสโจซ้อนุช แต่หลักการทำงานใช้ผู้จัดการ เหมือน manager เหมือนผู้จัดการ วง หรือผู้จัดการร้านอาหาร ผู้จัดการบริษัทนี่เสีย ก็คือใช้รูปแบบของบริษัท คล้ายๆ รูปแบบของบริษัท เข้าไปบริหารวงของสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮียหน่อยเคยบอกครับว่าทำยังไงก็ได้ไม่ให้ ที่จะให้เจ้าตัวของเจ้าของวงเนี่ย ทำยังไงก็ได้ไม่ให้ไปงานทุกๆวัน บางครั้งอาจจะติดภารกิจอยู่ที่กรุงเทพบางครั้งอาจจะไปทำธุระส่วนตัวติดภารกิจนู่นนั่นไม่สามารถไปทำการแสดงได้ ทำยังไงก็เลยเกิดโมเดลครับใช้รูปแบบของบริษัทเข้ามา โดยมีผู้จัดการวงนั่นก็คือผู้จัดการมะเดี่ยว นะครับมะเดี่ยวแสนลักนี่แหละครับหรือว่าผู้จัดการมะเดี่ยวผู้จัดการส่วนตัวบอสโจนี่แหละครับ โยกย้ายจาก ผู้จัดการของบอสโจจากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปบริหารวงสาวน้อยลำเพลินโชว์เต็มตัวครับ ผู้จัดการมะเดี่ยวก็เป็นผู้จัดการวงหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ มีหน้าที่ในการบริหารงานภาพรวมทุกอย่างก็จะเป็นด้านหน้าเวทีด้านหลังเวทีติดต่อประสานงานเจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน หาคิวงานประสานคิวงาน ประสานพื้นที่ ในการแสดง รวมไปถึงการเงิน เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอาหารการกินแม่ครัวพ่อครัวคอนวอยนักแสดงต่างๆดูแลภาพรวมทุกอย่างค่าน้ำมูกค่าน้ำมัน สิ่งของต่างๆที่ มีการเบิกจ่ายนะครับเท็จรายรับรายจ่าย มีการทำรายรับรายจ่ายชัดเจนนะครับใบเสร็จเจ้าภาพนะครับรับเงินจากเจ้าภาพทุกอย่างคือผู้จัดการมะเดี่ยว ฝนตก เปียกฝนฟ้าฮ้องไฟดับอย่างต่างๆผู้จัดการมะเดี่ยวก็จะเป็นคนบริหารจัดการสถานการณ์นะครับ ดูแลสารทุกข์สุขดิบของคนในวงปัญหาต่างๆเกิดขึ้นผู้จัดการมะเดี่ยวก็ต้องบริหารจัดการถ้าบ่ได้อีหลีก็ต้องประสานงานไปยังบอสโจหรือเฮียหน่อยซ้อนุชก็ว่ากันไปอันนี้คือในส่วนของหัวผู้จัดการ วงสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะกับคือบริหารงานทุกอย่างภายในวงครับ โดยรถส่วนตัวรถประจำตำแหน่งก็คือรถตู้พระนะครับผู้จัดการมะเดี่ยวก็สิไป เพื่อความคล่องตัวในการ ทำงานเนาะบางครั้งก็ต้องใช้รถในการทำเป็นสำนักงานนะครับ ต่างๆไปซื้อเครื่องซื้อของที่ยังขาดตกบกพร่องอยู่นะครับ2ครับมีหัวหน้า ของศิลปินหัวหน้าหรือ ผู้บริหารวงอีกคนหนึ่งก็คือรองจากผู้จัดการมะเดี่ยวก็คือ คุณ ท็อปธนาชัยซึ่งเป็นพระเอกผู้นำทีมงาน ในวงสาวน้อยลำเพลินโชว์คือคุณท็อปธนาชัยนี่ก็เป็นหัวหน้าด้านศิลปินด้านแดนเซอร์ด้านการแสดง คุณท็อปธนาชัยก็คือรับบทการแสดง ควบดูแลเรื่องการแสดง มีการประชุมทีมงานการแสดง มีการนำทีมงานไหว้พระ ดูแลความเรียบร้อยเรื่องคิวการแสดงต่างๆ แดนเซอร์ ศิลปิน หมอร้องหมอลำ ผู้ใดขาดลามาสาย สิฮอดฉากแล้วเด้อ แต่งหน้าแล้วยัง อัปเดตกันต่างๆ ดูสคริปต์ ดูอะไรต่างๆ ก็เป็นพี่ท็อปธนาชัยนะครับ เป็นผู้นำทางด้านศิลปิน นักแสดงนะครับ แดนเซอร์ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นพี่ท็อปในการดูแลบริหารจัดการลูกทีม เรื่องการแสดง เรื่องความสวยงามบนเวทีนะครับ ก็จะมีครูปอนะครับ ตอนนี้ก็จะมีครูปอที่เขามาช่วยทางพี่ท็อปธนาชัยนะครับ แล้วก็มีทางพ่อหลอดเนาะครับเนาะ ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หนึ่งที่คอยดูแลช่วยนะครับ ต่อมาครับ ด้านเบื้องหลังครับ ด้านเบื้องหลังก็คือบ่ว่าจะเป็นจอ LED เป็นประดับนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของพี่ตุ้ยเนาะ พี่บ่าวตุ้ยนี่ก็จะเป็นทางโยกย้ายมาจากส่วนของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอามาช่วยในส่วนของจอ LED ประดับนะครับ ติดจอ LED ติดฉากต่างๆ ก็จะเป็นทางพี่ตุ้ยกับเป็นหัวหน้าทางจอ LED ไปนะครับ ส่วนหลักการบริหารงานที่เป็นในส่วนของแสงสีเสียง แสงสีเสียงก็จะเป็นลุงปิยะครับ ลุงปิยะที่เป็นพี่ชายของ JB แฟนเสี่ยนนท์นี่แหละครับ ที่ตอนนี้เสี่ยนนท์กับภรรยามาติวงาน มาสอนงาน มาช่วยดูงาน หรือมาช่วยดูนะครับ ก็จะเป็นลุงปิยะนะครับ ก็จะเป็นคนที่มาดูเรื่องของรับเช่าเนาะ รับเช่าในส่วนของระบบแสงเสียงนะครับ แสงสีเสียงก็คือเป็นลุงปิยะในการดูแลทั้งหมดครับ แล้วรถลำโพง ระบบติดตั้งไฟประดับนะครับ ระบบเสียงนะครับ ก็จะเป็นลุงปิยะในการควบคุมทีมงานคอนวอยกว่า 20-30 ชีวิตในการติดตั้งนะครับ อันนี้คือหลักการบริหารงานของวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ก็คือจะมีผู้จัดการมะเดี่ยวนะครับ ควบคุมทั้งเบิดนะครับ ภายในวง เบิ่งความเรียบร้อย สองก็คือหัวหน้าทางด้านการแสดง ก็จะเป็นทางคุณท็อปธนาชัยนะครับ สามก็คือพี่ตุ้ยก็จะเป็นหัวหน้าเรื่องของทีมจอ LED ทีมประดับนะครับ สี่ลุงปิยะก็ดูแลเรื่องของระบบแสงสีเสียงนะครับ เพื่อให้ความสมูทเกิดขึ้นนะครับ อันนี้คือหลักการบริหารงานนะครับ โดยที่ไม่มีเจ้าของวงหมอลำ ก็คือบอสโจ หรือเฮียหน่อยเนี่ยมาทุกวันมาเป็นประจำ แต่ใช้หลักการบริหารแบบนี้นะครับ สำหรับวงนี้ วงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จครับ ทางคุณท็อปธนาชัยก็เคยให้สัมภาษณ์ผ่านช่องทางต่างๆ ว่าการบริหารงานแบบนี้ก็ถือว่ามีความภาคภูมิใจ ในการได้รับมอบหมายจากผู้บริหาร บ่ว่าจะเป็นบอสโจ ทางเฮียหน่อย ทางซ้อนุช ให้บริหารงานแทน โดยดูแลเรื่องความเรียบร้อยของศิลปินนะครับต่างๆ รวมไปถึงภาพรวมนะครับต่างๆ ร่วมกับผู้จัดการมะเดี่ยว ทางคุณท็อปธนชัยก็บอกว่ามั่นใจได้เลยนะครับ ทางคุณท็อปธนชัยก็คือได้รับคำสั่งได้รับมอบหมายมาก็จะทำงานอย่างเต็มที่อย่างเต็มประสิทธิภาพ ก็ถือว่าน้องๆศิลปินภายในวงก็ให้ความเคารพนับถือ บ่ได้เว้ายาก ก็คือมีการทำงานเป็นระบบ ถึงเวลากะทุกคนก็ทำหน้าที่ของใครของมันนะครับ โดยบอสโจได้มีการส่งกำลังใจครับให้ทางผู้จัดการมะเดี่ยว ซึ่งเป็นการโพสต์ในแพลตฟอร์มส่วนตัวนะครับ บอกว่าส่งกำลังใจให้น้องชายผม ผู้จัดการผม ตอนนี้ไปดูแลวงสาวน้อย 2 เดินทางไปไหนจะคิดถึงน้อง แต่ด้วยตอนนี้ภารกิจและสิ่งที่จะต้องดูแล ควบคุมทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ทำลำเพลินโชว์ take care take care นะ รู้ว่าเหนื่อย แต่ก็สู้ๆด้วยกัน ฮักนะ อามะเดี่ยว ไม่แท็กให้เห็นเองนะครับ แล้วก็มีเฮียหน่อยนะครับ ผู้บริหารก็ได้เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ในคลิปนี้ ในโพสต์นี้บอกว่า เขาคนนี้กับท็อปรับจบสบายใจได้เลย ขอบคุณนะครับที่มาช่วยกัน ขอบคุณทีมงานทุกคนทุกแผนกด้วยนะครับ ทางผู้จัดการมะเดี่ยวก็ได้มาแชร์โพสต์บอกว่าบ่ต้องมาทำท่าย่องดอก บ่ต้องมาทำท่าย่องใส่ดอก เฮ็ดให้คือเก่านั่นละนะครับ กะมีการหยอกล้อกันนะครับ นพชาแนลกะเก็บเอาความรู้เรื่องหลักการบริหารงานของสาวน้อยลำเพลินโชว์มาฝากนะครับ ยิ่งช่วงนี้นะครับ กระแสของนางยักษ์นะครับ ของน้องหมิวรัชยาพรกำลังเป็นกระแส ก็ยิ่งทำให้วงสาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นสิ่งที่น่าดึงดูด FC แฟนคลับนะครับ บ่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าล้อเลียนนางยักษ์นะครับ ต่างๆ ช่วงนี้กำลังเป็นกระแส และก็จะปล่อยเพลงในเร็วๆนี้นะครับ เอา จังใดก็รอติดตามและเป็นกำลังใจให้กับวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ซึ่งเป็นวงสายเลือด DNA จากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ บริหารงานโดยบอสโจ ยมนินทร์ และเฮียหน่อย สอนุชครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงนี้ครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ